สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับ วันนี้อัปเดตเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสองเจ็ด ปิดท้ายปีครับ คลิปนี้พามาดูถั่วฝักยาว พันธุ์ลำน้ำพองสองนะครับ หลังจากที่เด็ดยอด แล้วก็ฉีดฮอร์โมนนมไข่ ไปเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดอกเริ่มติด ฝักก็เริ่มมาแล้วครับ คลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันปิดท้ายปี สองห้าสองเจ็ด นะครับ ว่าสูตรที่ผมแนะนำพี่น้องไป มันได้ผลจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูว่ามันได้ผลขนาดไหนนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มจะติดนะครับ ดอกก็เริ่มจะมาฝักเริ่มจะติดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอีกสัก สี่ห้า วันนะครับ หลังปีใหม่ครับ เดี๋ยวได้ชมกันเต็มๆนะครับว่าดกขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมถ่ายช่วงบ่ายแล้วนะครับ ดอกมันจะหุบ ที่จริงมันต้องถ่ายช่วงเช้านะครับ ดอกมันจะบานมันจะดูเห็นแล้วก็สวยงามนะครับทีนี้ช่วงเช้าเนี่ยยังไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาถ่ายช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่าบ่ายแล้วครับ มันจะเย็นแล้วครับ ผมถ่ายอยู่ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วครับ คลิปนี้ ก็เป็นสูตรฮอร์โมนที่ผมแนะนำพี่น้องไปนะครับ ลงไปหลายๆคลิป ฮอร์โมนนมไข่ เครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสนะครับ แล้วก็เด็ดยอดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเด็ดยอดบังคับให้ถั่วติดดอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สารอาหารต่างๆเนี่ยมันไปเลี้ยงยอดนะครับ ถ้าเราปล่อยยอดไปเลยตามเลยเนี่ย พวกสารอาหารพวกปุ๋ยพวกอะไรต่างๆ ส่วนมากเขาก็จะไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดนะครับ ก็ทำให้การติดดอกเนี่ยมันช้าลงนะครับ ยิ่งช่วงนี้ระยะนี้เนี่ยอากาศมันเย็นแล้วก็หนาว ก็ยิ่งทำให้ยืดอายุการติดดอกออกผลเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ คือมันเลื่อนเวลาครับ ปกติถั่วของผมเนี่ยมันควรจะได้เก็บฝักรุ่นแรกแล้วนะครับ มีดแรกเนี่ยน่าจะได้เก็บแล้วแหละ แต่เนื่องจากว่าสภาพอากาศ มันเย็นมันหนาว ความเจริญเติบโตมันก็ช้านะครับ พอความเจริญเติบโตช้าไม่พอครับ พวกเพลี้ยต่างๆก็เยอะอีกนะครับ โดยเฉพาะใบหงิก เพลี้ยไฟ เพลี้ยตัวอ่อนเยอะมากครับ กับอากาศแบบนี้นะครับ ผมฉีดเนี่ย ห้าวันครั้งนะครับ ฉีดสารกำจัดแล้วก็ป้องกันเนี่ย ปกติมันจะเจ็ดวันครั้งนะครับ แต่พอมาเจออากาศแบบนี้ เจอแมลงประมาณนี้เนี่ย ก็ต้องเลื่อนเวลา อ่า ขยับเวลามานะครับ จากเจ็ดเป็นห้าวัน ถึงกระนั้นก็แทบที่จะเอาไม่อยู่นะครับ คือมันฉีดบ่อย มันก็กระทบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดอกเริ่มมาแล้วนะครับ พอดอกเริ่มมาเนี่ย ส่วนมากแล้วผมจะหันมาใช้น้ำหมักยาสูบเหล้าขาวนะครับ ซึ่งสูตรการหมักผมก็ลงไว้หลายๆคลิปในช่องนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากใช้สารเคมีครับ กว่าจะทำให้มันติดดอกได้ จะว่าง่ายไหม จะว่ายากไหม มันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ยากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย พอมันติดดอกแล้ว เราจะทำยังไง เราจะฉีดตัวไหน ไม่ให้ดอกมันร่วงนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเพลี้ย พวกแมลงต่างๆเนี่ย ให้มันอยู่นะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยไฟที่ทำให้ใบมันหงิกนะครับ ก็ผมเคยบอกคลิปก่อนนะครับ แนะนำพี่น้องไปว่า ใบมันหงิกเนี่ย คือเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าใบที่มันแก่แล้วเนี่ย เราฉีดพ่นสารกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ มันไม่หายไม่เป็นไรครับ ใบมันแก่แล้ว ขอให้เจ้าเพลี้ยไฟเนี่ยมันตายนะครับ ส่วนใบที่ผลิออกมาใหม่ ยอดที่มันแตกขึ้นไปใหม่เนี่ย ทอดยอดออกไปใหม่ มันจะไม่หงิกนะครับ ไม่หงิก ส่วนใบแก่ที่มันหงิกปล่อยไปครับ ไม่มีปัญหา ไม่เป็นผลต่อถั่วของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ย ที่พี่น้องเห็นอยู่ ใบที่หงิกก็คือหงิกไปนะครับ มันเป็นใบแก่แล้ว ส่วนเจ้าเพลี้ยไฟเนี่ย เราก็ฉีดกำจัดไปแล้วนะครับ ใบใหม่ที่มันผลิออกมา ที่มันแตกออกมาทั้งใบทั้งยอด มันก็ไม่หงิกนะครับ มันก็จะติดดอกนะครับ ให้เราตามปกติ ให้ผลผลิตเราตามปกตินะครับ พี่น้องให้สังเกตดูนะครับว่าถ้าถั่วที่จะดกหรือที่จะติดดอกติดฝักเนี่ย ใบไม่เยอะนะครับ ใบมันจะน้อยๆ ใบมันจะประมาณนี้นะครับ คือถ้าใบเยอะเนี่ย ถั่วมันจะติดดอกช้านะครับ หรือมันก็จะกลายพันธุ์เป็นถั่วบ้าใบ ที่พี่น้องเราเรียกกันว่าถั่ว พันธุ์ดูใบนะครับ ถ้าใบเยอะนะครับ แต่ถ้าใบเยอะจริงๆครับพี่น้องถ้ามีเวลานะครับ ให้พี่น้องตัดใบออกบ้างนะครับ ให้ใบมันบางๆ แล้วก็ฉีดด้วย ฮอร์โมนนะครับ จะเป็นฮอร์โมนซื้อเอง หรือจะเป็นฮอร์โมนที่ ทำเองสูตรที่บ่าวต้นแนะนำไป ก็ได้ผลนะครับ ซึ่งพี่น้องที่ไม่มีเวลาก็ ฮอร์โมนกระตุ้น เปิดตาดอกนะครับ เขาก็มีขายตามร้าน เคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปก็มากมายนะครับ คือคำว่ามากมายคือมันหลายยี่ห้อนะครับ เราก็เลือกใช้เอานะครับ เพื่อที่จะมาเร่งกระตุ้นเปิดตาดอก นอกจากนี้นะครับ พี่น้องที่เคย มีปัญหาเกี่ยวกับดอกร่วง ตัวนี้นี่ให้พี่น้อง เสริมแคลเซียมโบรอน นะครับฉีดเสริมให้เขาด้วย เพื่อที่เวลาติดดอกแล้วเนี่ย ขั้วดอกมันจะได้เหนียว ดอกมันจะได้ไม่ร่วงนะครับ คือการฉีดพวกฮอร์โมนต่างๆพวกอาหารเสริมต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่า อย่างแคลเซียมเนี่ย ไม่ใช่ว่าดอกไม่ร่วงเลย ดอกมันก็ร่วงแต่มันร่วงส่วนน้อยนะครับ นอกจาก ไปกระตุ้นให้ติดดอกไวด้วยนะครับ ทำให้พืชแข็งแรงด้วย จำพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้นะครับ ก็สูตร ฮอร์โมนที่บ่าวต้นใช้นะครับ ก็มีนมมีไข่มีผงชูรสเครื่องดื่มชูกำลัง สูตรนี้สูตรเดียวจบนะครับอย่างอื่น ไม่ต้องนะครับ เฉพาะทางใบนะครับทางใบ ยกเว้น สารกำจัดแมลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน ขอให้พี่น้อง ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ